ที่ถูกที่สุดในประเทศไทยคลิกใต้คลิปเลยนะคะ
In 5 seconds. Prepare to engage.
The wind does my bidding.
นี่ก็ พบกับ yorn นะครับผม
Heed my call!
yorn ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์เทลนะ ด้วย damage ที่แรงกว่านะครับ yorn ชนะเทล
Nothing clears your mind like aiming an arrow.
แต่พยายามอย่ายืนในมุมที่เสียเปรียบมาก เทลจะเทรดสู้เราไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเขาจบอะไร ก็ save ไว้ก่อนแล้วกัน
Enemies missing.
เป็นมูลาดด้วยนะ
I remember every single shot I've ever fired.
ถ้าเราโดนมูลาดเราน่าจะหยาบ มูลาดอยู่บนละ
I need backup. Rally!
It's not about the target.
อย่าลืม พยายามลัดคลิปด้วยนะครับ
It's about the grouping.
สำคัญนะลัดคลิปอะ
Rally! Rally! Attack the Abyssal Dragon!
มูลาดโผล่บนเราก็พยายามดึงมังกรมาฝั่ง
Clears your mind
ของเพื่อนเรานะครับ
like aiming.
สวย ตันแล้ว สวยครับ
First blood. An ally has been defeated. Enemy double kill.
มูลาดมาว่าละ
You have defeated an enemy.
ไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
เขาจะลงมาหาเราต่อ ไม่มา
Heed my call! With this bow,
โอ้ย
I fear nothing!
You have defeated an enemy.
Double kill.
นี่เห็นไหมตัวเราชนะเทล ยิ่งเป็นคู่บอลดัมเนี่ย ยิ่งชนะหนักเลย
Enemies missing. Retreat.
ก็ผมจะเป็นคอนเอ้ย
An enemy has been
ดาบสายฟ้าดิคอนสายฟ้าเฉยเลย ผิดเกมละ ครับเพื่อเร่ง damage ต้นเกมนะ
An enemy has been defeated.
เพราะ late game เรายิงแรงอยู่ละไม่ต้องห่วง เรื่อง damage
An enemy has been defeated.
ก็ตำแหน่งยืนน่ะมันจะสำคัญมากสำหรับ yorn นะ มุม ไหนยิงไม่ได้ก็อย่ายิง
It's not about the target. It's about the grouping.
ดูดีๆ เทลว่าเป็นตัวที่เก่งมากแล้ว แต่ยืนเลนสู้กับ yorn ไม่ไหวนะครับ สวย
Clears your mind like aiming an arrow.
ผมคิดว่า yorn แม่งเก่งกว่าเทลด้วยซ้ำมั้งตอนนี้ กลายเป็นตัวแบบว่า เทพไปเลย ตอนนั้นน่ะ ปล่อยเพื่อนไปเราตีบ้าน
An ally has been defeated.
อย่าลืมนะครับบัฟมังกรเนี่ย ถ้าเอาได้เอาเลยนะครับมันสำคัญมาก
Your team has destroyed a tower.
สำหรับ ตอนนี้นะ แบบว่ามันจะช่วยให้เรายิงแรงเยอะขึ้นมากนะ
The wind does my bidding.
ถ้าดันเลนก่อนก็มาหาฟาร์มได้นะ แล้วก็ไปดันป้อมกลางต่อ ถ้าได้จังหวะเราก็สลับขึ้นไปฟาร์มบนได้
I remember every single shot I've ever fired.
เห็นไหมเราเห็นอีกฝั่งละเพราะว่าเราดันลึกปุ๊บเราก็มาดันกลางก่อน อีกฝั่งเขาก็จะมาซ้อนไม่ทัน เพราะว่าเขาก็ต้องเคลียร์เลนของเขา อุ้ยโอ้โหซุปมาไงเนี่ย มัวแต่ดันเพลิน ถอยถอยเพื่อนถอย โอ้โห โดน shutdown ไปหนึ่งดอก ไม่เป็นไรซุปมันหลุดมา ช็อตนี้ไม่ค่อยเสียหายอะไรสักเท่าไหร่ น่าจะยังกันป้อมได้ อุ้ยสวยครับ กันป้อมกันป้อมกันได้ โอ้
Destroyed.
ซุปหายอีกแล้ว จริงๆปกติแล้วอะ ลิกเตอร์น่าจะมาก่อนซุปนะ ไม่ก็มาแบบว่าพร้อมๆกัน
With this bow, I fear nothing.
เนี่ยครับ sup ที่ดีนะควรปล่อย creep แบบนี้นะให้ creep มันดันมา อย่าไปดันนะครับผมแบบนี้ให้ carry เราได้ creep ดีกว่า และ carry อีกฝั่งจะไม่ได้ creep ด้วยนะแต่การที่เราดันไปปุ๊บ
Nothing clears your mind.
มันเหมือนจะ สร้าง safe zone ให้อีกฝั่งเข้ามาฟาร์ม buff มังกรนี่ต้องมาเอาตลอดอย่าลืม ห้ามลืมเลย มันดีมาก
An ally has been defeated.
อาจจะต้องการ
Your tower has been destroyed.
เจาะเกาะ ตอนนี้ ดอกเป็นคีย์แล้วเจาะเกาะเลย
Does my bidding.
ซุปเขายังไม่มา
Your team has destroyed a tower.
แล้วโดนอีกแล้ว ตอนนี้เราน่าจะค่อนข้างเกลียดซุปอยู่
It's not about the target.
เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะแบบว่า counter carry
It's about the grouping.
ได้ dark เนี่ยได้ มูลาดอยู่ล่าง เดี๋ยวนี้เอา dark ง่ายนะยิ่งเป็นด้วงอะไรเงี้ย ด้วงมันตีพวก object แรง
An ally has been defeated.
เพื่อนเราตายอีกแล้ววะ ทุบจะตาย อย่างนี้น่าจะได้นะครับ
I remember every single shot.
You have defeated an enemy.
สวย
Your team has destroyed a tower.
ยิง
An enemy has been defeated.
ปล่อยมังกรไปเลย ปล่อยโลดปล่อยโลด ดูดิเราแรงมากเลยดูดิ
Your team has destroyed a
เกาะป้อมมังกรไว้
Your team has destroyed a tower.
มาดิครับ คือเรามี buff dark ด้วยนะ ไม่ต้องไปหลอนเรื่อง damage มาก เพราะว่ามันรีเลือดได้นะ ไอ้ buff dark เนี่ย ใจเย็นถอยกัน เอ้ยตอนนี้ไม่ต้องออกเจาะก็ได้เพราะว่า ฝั่งไม่แรงมาก เดี๋ยวเน้นไปทางแบบว่า เอ๊ะเจาะแหละคุ้ม
An ally has been defeated.
เดี๋ยวอีกฝั่งก็น่าจะออกเกาะมา กับเกาะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลังเลระหว่างโบเคนกับมูลานะ แต่ว่า มูลาน่าจะดีกว่า
I fear nothing.
You have defeated an enemy.
ฟิวปาม
Bloodbath.
ซับแม่งโหดจัด ลมเราโคตรโหด
An enemy has been defeated.
ช็อตเมื่อกี้แบบว่าหลุดเพลินเลย
Double kill.
yorn นี่ได้ลมแอนเบลดัมไม่ก็ตีมีนี่โหดมากนะ สำหรับผมนะ คิดว่าดีกว่าแอนเน็ตด้วยซ้ำ
Your team has destroyed a tower.
มันเน้นแบบว่าแลก damage ไปเลย เพราะว่า
Ultimate.
damage มันชนะ carry ทุกตัวนะ yorn
Your team has destroyed a tower.
Heed my call!
Retreat!
ใจเย็นๆนะครับแบบนี้ มันพลิกได้ตลอด เราก็พยายามใจเย็น ใจเย็นนิดนึง รอ dark ได้มัน เกมนี้มันชนะชัวร์ละ ขอแค่แบบว่าเรา ไม่แหลมมาก แต่จริงๆเราควรจะแหลม แต่ว่า อย่าแหลมในจุดที่แบบว่าเราตาย แหลมในจุดที่แบบว่าเพื่อนช่วยเราแล้วเรารอด
Clear the minion wave. I'm coming to help.
เจ็บนะ เจ็บนะ บอกเลยว่ายิงแรงนะจ๊ะ
Your team has destroyed a tower. Dominating.
โอเคครับผม
All enemy towers are down. More super minions will be deployed.
เป็นไงบ้างสำหรับบทเรียน yorn ในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบ เมื่อก่อนเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าเลือกมาก็คือโยนนะแต่ตอนนี้เป็นตัวที่แบบเก่งมากๆตัวหนึ่ง โอเคนี่ก็เป็นดาวที่ผมขึ้น Glorious ด้วย ถ้าใครอยากรู้ของตัวอะไรก็มาส่อง ID ผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปิดประวัตินะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมเล่นตัวหลายตัวมากของก็ออกไม่เหมือนกันนะแต่ละตา ก็มาดูได้นะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้นะครับเจอกัน
สนใจ ID เกม ROV ราคาถูกติดต่อเพจนี้ได้เลยนะคะ